ได้ครับมาเริ่มกันเลยนะครับก็จริงๆวันนี้อย่างที่พี่บอมบอกนะครับเรามีเป็น Initiate Coverage ของหุ้น COCOCO นะครับ เราเริ่มต้นบทวิเคราะห์นะครับด้วยคำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายสิ้นปี26เนี่ยเราให้ไว้อยู่ที่ 9.08 บาทนะครับจริงๆแล้วธีมการ call เนี่ยก็เหมือนกับหัวเรื่องเลยเรามองว่าระยะสั้นเนี่ยจะไม่ดีแต่ระยะยาวเนี่ยจะดีจากต้นทุน raw mat ที่มันลดลงแล้วก็ capacity expansion นะครับที่มันจะสนับสนุนให้รายได้ของบริษัทเนี่ยยังโตได้ต่อเนื่องนะครับ ก็จริงๆ investment highlight เนี่ยผมแบ่งออกมาเป็น5ธีมหลักด้วยกันนะครับก็ธีมแรกเนี่ยจริงๆต้องเรียนก่อนว่าบริษัททำธุรกิจอะไรนะครับก็จริงๆแล้ว COCOCO เนี่ยเป็น majority ก็เป็น pure export play นะครับรายได้หลักของบริษัทเนี่ยมาจากการทำ OEM order นะครับก็ณสิ้นปี24เนี่ยสัดส่วน OEM เนี่ยคิดเป็น 93% นะครับก็ส่งออกไปหลากหลาย region มากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว อาเซียน US หรือว่าทาง EU region นะครับส่วนสัดส่วนรายได้เนี่ยณสิ้นปี24เนี่ยรายได้ของน้ำมะพร้าวของ COCOCO คิดเป็น 52% ของรายได้รวมนะครับรายได้ของผลิตภัณฑ์น้ำกะทิเนี่ยคิดเป็น 37% แล้วก็ Pet Food อย่างแบรนด์ Mushi เนี่ยคิดเป็น 9% นะครับก็จริงจากกราฟที่พี่บอมโชว์เลยเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเซลล์ของบริษัทเนี่ยค่อนข้าง correlate โดยตรงกับยอด export ที่ทางประเทศเรารายงานออกมาในทุกๆเดือนนะครับ แล้วถามว่าถ้าพิจารณาใน BU ของน้ำมะพร้าวเองเนี่ยเรามองว่า Key Regional Driver หลักเนี่ยจะมาในส่วนของลูกค้าของทางจีนแล้วก็ทาง US เป็นหลักนะครับจากกราฟที่โชว์ด้านล่างเนี่ยเห็นได้เลยว่าณสิ้นไตรมาส2เนี่ยยอด Export น้ำมะพร้าวไปจีนกับ US เนี่ยทำ Record High ต่อเนื่องนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว ถ้าผมยกตัวอย่างเองยอดของ China ยอดของจีนเนี่ยคิดอยู่ที่69ล้านนะครับเติบโตได้สูงถึง 62% Year on Year แล้วก็ 46% Q on Q นะครับซึ่งถ้าณปัจจุบันเองเนี่ยสัดส่วนการส่งน้ำมะพร้าวไปจีนแล้วก็ US เนี่ยมันจีนเนี่ยคิดเป็น 53% แล้วก็ส่งน้ำมะพร้าวไป US เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนที่สูงถึง 39% นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าพิจารณาในส่วนของสัดส่วนส่งออกของตัวน้ำกะทิเองเนี่ยถ้าเราพิจารณาก็คือ Key Regional Driver หลักเนี่ยเรามองว่าจะมาในส่วนของฝั่ง US แล้วก็ฝั่ง EU นะครับที่มัน account เป็น proportion ที่สูงหน่อยของยอดส่งออกนะครับก็คือถ้า let's say เนี่ยยอดส่งออกน้ำกะทิของไทยล่าสุดเนี่ยณไตรมาส2อยู่ที่118ล้านนะครับตรงนี้ก็เป็น record high แล้วก็คิดเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้น 15% year on year นะครับจริงๆสิ่งที่อยากจะไฮไลท์นิดนึงก็คือสัดส่วนของ COCOCO เนี่ยที่ส่งออกไปเอเชียเนี่ยคิดเป็น 49% แล้วก็สัดส่วนของ COCOCO ที่ส่งไป US เนี่ยคิดเป็น 25% ของ total sales นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟที่ผมได้บอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วสัดส่วนส่งน้ำกะทิไป US กับทาง EU ในช่วงไตรมาส2เนี่ยมันเป็น record high นะครับ
อืม
มากันที่ธีมที่2นะครับพี่บอมก็จริงๆแล้วหุ้น COCOCO เนี่ยยังอยู่ในช่วงของ capacity expansion phase นะครับเพื่อ serve ตัว demand ของลูกค้าเนี่ยที่ industry ปัจจุบันของตัวน้ำมะพร้าวและน้ำกะทิเนี่ยมันยังคงเป็น up trend นะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเท้าความไปนิดนึงเนี่ย24บริษัทเพิ่ม capacity ได้สูงถึง 175% นะครับแล้วก็ถ้า looking ahead ไป 2526 เนี่ยบริษัทยังเพิ่ม capacity ของตัวน้ำมะพร้าว 24% แล้วก็ 7% ตามลำดับนะครับส่วนกราฟด้านขวา forecast ของเราเนี่ยเรามองว่ารายได้ของตัวน้ำมะพร้าวของบริษัทเนี่ยจะโตจากปี 24 ไป 28 เนี่ยที่ประมาณสัก 12.3% นะครับแล้วก็ U rate เนี่ยเรามองว่ามันจะค่อยๆ ramp up จาก 42% ในสิ้นปี 24 เนี่ยขึ้นมาเป็น 51% ในสิ้นปี 28 นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ BU ตัวน้ำกะทิเองเนี่ยคือถ้าจำกันได้บริษัทได้มีการ announce ไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วใช่ไหมครับว่าเขาต้องการจะเพิ่ม capacity 56% ณสิ้นปี 26 ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เองเนี่ยบริษัทจะทำการไปตั้งโรงงานอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งโรงงานเนี่ยมันจะเริ่ม run ได้ตั้งแต่ช่วงไตรมาส 1 ปี 26 นะครับซึ่งจริงๆถามว่าทำไมบริษัทต้องทำอย่างนั้นนะครับก็คือต้องเรียนก่อนว่าในแง่ของ raw material ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยด้วยความที่ภูมิภาคเขาเอื้ออำนวยกว่าบ้านเราเนี่ยสัดส่วน raw material หรือว่าราคาเนี่ยมันถูกกว่าเราพอสมควรนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันจะช่วย boost ตัว profit margin ของบริษัทนะครับถ้า let's say เขา sourcing จากทางฟิลิปปินส์เพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของรายได้ตัวน้ำกะทิเองเรามองว่ามันจะโตเฉลี่ย 4 ปีเนี่ยจาก 24 ไป 28 อยู่ที่ 12% นะครับเทียบกับ cycle ก่อนหน้าเนี่ยที่มันทรงๆโตติดลบประมาณ 1% year on year นะครับส่วน U rate เองเนี่ยเรามองว่ามันจะค่อยๆ ramp up จาก 45% ในปี 26 เนี่ยขึ้นมาเป็น 55% ในปี 28 ครับ มาในธีมที่3นะครับพี่บอมคือจริงๆต้องเรียนก่อนว่าทำไมระยะสั้นเรามองไม่ดีเนี่ยผมขออนุญาต recap งบไตรมาส 1 เล็กน้อยนะครับก็งบไตรมาส 1 อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีเนี่ยมันออกมาค่อนข้าง weak นะครับกำไรปกติของบริษัทเนี่ยเหลือ 53 ล้านนะครับลดลง 73% year on year แล้วก็ลดลง 26% Q on Q นะครับถามว่าทำไมมันลดลงเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเป็นผลจากค่า raw material อย่างตัวราคามะพร้าวผลแห้งที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับสิ่งที่อยากจะไฮไลท์ในไตรมาส 1เนี่ยตัวที่เป็นตัว pressure หลักๆคือ gross profit margin ของบริษัท gross profit margin ของ BU ตัวน้ำกะทิที่มัน drop ไปเหลือ 6% เทียบกับ 13% ในช่วงไตรมาส 4 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันคือจริงๆแล้ว gross profit margin ของตัวน้ำมะพร้าวเองมันก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวได้ดีนะครับอยู่ที่ 24.7% นะครับแล้วถามว่าความเห็นของเราเป็นยังไงคือปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าราคามะพร้าวเนี่ยมันเริ่มลงมาแล้วในช่วงเดือน July นะครับแล้วก็บวกกับว่าถ้าทุกท่านสังเกตกันดีเนี่ยช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเอื้ออำนวยต่อ supply ของน้ำมะพร้าวให้มันสูงขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเข้าสู่ช่วงของลานิญานะครับ ซึ่งจริงๆ
จำแป๊บหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือ key idea สำคัญของการ call paper ฉบับนี้ นั่นก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ราคามะพร้าวเนี่ยมันขึ้นแรงนะครับจากการปรับเปลี่ยนฤดูกาลถูกไหมครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมะพร้าวเนี่ยจะชอบในลักษณะเหมือนแบบเป็นฝนมากกว่า
ครับ
หน้าร้อนหน้าแล้งถูกไหมครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโหมันแล้งแล้วมันร้อนมากเป็นปรากฏการณ์เปลี่ยนถ่ายเอลนิโยลานิญาเนี่ยนะครับทำให้ราคามะพร้าวเนี่ยมันขึ้นไปแรงแล้วพอเวลาราคามะพร้าวขึ้นไปแรงเนี่ย margin มันก็โดนกดลงมาถูกไหมครับและมีเรื่องของ capacity expansion ด้วยแต่เรากำลังจะบอกว่าภาพตรงนี้นับจากในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันกำลังจะเริ่มมีการกลับซ้อนผ่านอุณหภูมิได้เลยว่าตอนนี้ก็อย่างที่จริงๆเป็นธีมคล้ายๆกับที่เรา
ครับ
call CKP มานั่นแหละนั่นก็คือฝนเยอะเห็นไหมครับปริมาณน้ำของฝนมันเยอะมากแล้วมันไหลมาในภูมิภาคนะครับซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่น้ำมะพร้าวต้นทุนมะพร้าวในบ้านเรานะครับต้นทุนมะพร้าวในอินโดและฟิลิปปินส์ซึ่งก็เป็นซอสของเขาเนี่ยมันก็ลดลงมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสามแหล่งหลักของต้นทุนเนี่ยน้ำมะพร้าวเนี่ยถึงแม้มันจะคนละหน่วยกันนะเพราะมันคนละประเทศเนี่ยแต่ในเชิงของตัว proportionate เนี่ยมันลดลงมาเหมือนกันหมด แล้วจำกำลังจะบอกว่าถ้าธีมนี้มันเกิดขึ้นจริงผลของ earnings เนี่ยมันน่าจะเริ่มเห็นในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นต้นไปแล้วไปก้าวกระโดดในปี26ถูกไหมนี่คือ key idea
ใช่ครับพี่บอม
อ่ะโอเคต่อครับ
ครับแล้วถามว่า Earning Growth เนี่ยเรามองยังไงนะครับก็จริงๆผม recap จากสไลด์ที่ 12 นะครับว่าจริงๆเรามองว่ารายได้ของบริษัทเนี่ยจะเติบโต CAGR 6 ปีอยู่ที่ 20.7% นะครับส่วน Core Profit เนี่ยเรามอง 6 ปีจาก 22 ไป 28 เนี่ยมันจะโตที่ 17.4% แล้วถามว่ากำไรของปี 25 เนี่ยเรามองยังไงนะครับเรามองว่ากำไรของปี 25 เนี่ยมันจะ drop ลงไปเหลือ 421 ล้านนะครับซึ่งเป็นผลจากต้นทุนของราคามะพร้าวผลแห้งที่มันเพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย looking forward เรามองว่า 26 เนี่ยกำไรจะ recover กลับไปอยู่ที่ 765 ล้านนะครับก็เรียกได้ว่า recover ได้สูงถึง 82% year on year จากราคาของ raw mat ที่มันลดลงนะครับ ต่อมาที่สไลด์ที่ 13 นะครับ จริงๆผมไฮไลท์นิดนึงว่าถ้าดูที่กราฟซ้ายบนเองเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าราคามะพร้าวในช่วงเดือน July เนี่ยลงมาแล้วเหลือ 16.8 บาทนะครับเทียบกับปลายปีก่อนเนี่ยที่มันเคยอยู่สูงถึง 21-22 บาท แล้วก็ช่วงต้นปี 25 ของเราเองเนี่ยมันเคยอยู่สูงถึง 20 บาทนะครับซึ่งจริงๆแล้วช่วงไตรมาส 1เนี่ยเป็นช่วงที่บริษัทค่อนข้างจะ hurt พอสมควรนะครับแต่ถ้า looking ahead ไปเนี่ยในเมื่อราคามันเริ่มลงมาแล้วเราควรจะเห็นว่า earning ไตรมาส 2 หรือไตรมาส 3 เนี่ยมันจะฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็เราก็จากกราฟซ้ายล่างอะผมไฮไลท์นิดนึงว่าทุกๆรอบเองเนี่ยที่มันมี El Niño let's say ว่า 1-2 ปีเนี่ยมันมักจะตามมาด้วยปรากฏการณ์ลานีญา 1-2 ปีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย El Niño เราเหมือนผ่านพ้นไปแล้วส่วนหนึ่งปัจจุบันเราก็ยังอยู่ในช่วงของลานีญาใช่ไหมครับทีนี้ราคา raw mat ของมะพร้าวเนี่ยมันก็ควรจะลดลงส่วนถ้าไปดูกราฟขวาบนเองเนี่ยผมไฮไลท์ไว้นิดนึงว่าถ้าเทียบหน่วยของ USD ต่อตันเองเนี่ย ราคามะพร้าวในอินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์ถูกกว่าบ้านเราสูงถึง 40-50% นะครับซึ่งถ้าถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมเรียนก่อนว่าปัจจุบันเองเนี่ยอินโดกับฟิลิปปินส์เป็นผู้ส่งออกมะพร้าวเบอร์ต้นของโลกนะครับอินโดเนี่ยเป็นเบอร์1รองลงมาก็คือฟิลิปปินส์นะครับประกอบกับว่าฟิลิปปินส์เองเนี่ยสภาวะอากาศเขาเอื้ออำนวยเขาอยู่ในพื้นที่ที่มันมีฝนเยอะตรงนี้เนี่ยมันทำให้ supply ของมะพร้าวเนี่ยมันโตได้ดีเป็นพิเศษนะครับ
ซึ่งบริษัทมีโรงงานและต้นทุนจากทั้งไทยและฟิลิปปินส์ถูกไหม
ใช่ครับพี่บอมคือจริงๆณสิ้นไตรมาส1เองเนี่ยคือเขาที่จากที่ผมคุยบริษัทคือเขา sourcing ของบ้านเราแค่มัน 20% แต่ 80% เนี่ยเขาไป sourcing จากทางอินโดของฟิลิปปินส์เราเลยเห็นได้ว่าณไตรมาส1เนี่ย GPM ของตัวน้ำมะพร้าวมันไม่ได้ drop ลงไปเยอะครับพี่บอม แต่ก็ใช่เลยแบบที่พี่บอมบอกว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อเนื่องก็คือณช่วงไตรมาส1ปีหน้าเองเนี่ยเขาจะเปิดโรงงานที่ฟิลิปปินส์แล้วทีเนี้ยถ้า let's say เขาใช้ต้นทุนที่ฟิลิปปินส์ที่ถูกกว่าเรา 40-50% เนี่ยตรงเนี้ยมันมีโอกาสให้ค่า raw mat เนี่ยมันลดลงครับพี่บอม
อืมโอเคอ่ะต่อครับ
ครับธีมที่4เองนะครับก็จริงๆเรามาดูกันใน Impact ของตัว Tariff กันบ้างนะครับจริงๆผมเรียนก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนส่งออกไป US ของ COCOCO ไป US มันอยู่ที่ 24% นะครับจริงๆผมก็ลองคิดง่ายๆว่าถ้า let's say เพื่อนบ้านเราเนี่ยโดนภาษีใน rate ที่มันใกล้เคียงกันนะครับผมก็เลยคิด assume ง่ายๆว่า Gross Profit Margin ของบริษัทที่ส่งไป US เนี่ยมันจะลดลงใน rate ที่มันใกล้เคียงกับ tax ก็คือ 20% นะครับ ซึ่งจริงๆถ้า GPM ของ US มันลดไป 20% เองเนี่ยมันเป็นการ imply ว่าบริษัทจะต้องให้ price support กับทางลูกค้า OEM ที่ 5% นะครับจากตารางเองเนี่ยผมก็เลยลองทำเป็นเคสต่างๆว่า GPM US worst case เลยเนี่ยหายไป 50% ก็คือแทบจะไม่มี operating leverage เลยเคสที่ 2 ก็คือลบ20เคสที่3ลบ15แล้วก็เคสสุดท้ายคือลบ10นะครับแล้วถ้าถามว่าเราเลือกเคสไหนนะครับก็คือเราเลือกเคสที่ conservative ไว้ก่อนนะครับก็ gross profit margin ของ US เนี่ยเราให้มันลง 20% นะครับคือเรียกได้ว่าจากตารางตรงสีส้มเนี่ยก็คือ
โอ้คุณ conservative มาก
forecast ปัจจุ
อืม
บันของเรานะพี่บอมถ้าไม่โดนเลยเนี่ยผมยกตัวอย่างกำไรปี 25 อยู่ที่ 486 ล้าน 26 อยู่ที่ 857 ล้าน แต่เคสที่เราให้ณปัจจุบันเนี่ยกำไร 25 อยู่ที่ 421 ล้าน แล้วกำไร 26 เนี่ยอยู่ที่ 765 ล้านครับ
อย่าเพิ่งนะจำอันเนี้ยสมมติจริงๆผมว่าตอนนี้เราดู26เลยแล้วกันนะครับคือ 26เนี่ยคือ857แต่เหมือนกับเรากดลงมาประมาณ100ล้านเพราะเรา
ครับ
conservative ลงมาก่อนเหลือ765 ระหว่างที่จำ
ครับ
present เนี่ยพี่กดดู โบรกเกอร์อื่นๆเนี่ย บรรดาโบรกเกอร์เพื่อนๆเราเนี่ยเขาให้กำไร ของ COCOCO ในปี2026เนี่ยอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ900ถึง 1,000 ล้าน นะครับ หมายถึงโบรกเกอร์อื่นนะให้กำไร forecast ปีหน้าเนี่ยประมาณ900ถึง 1,000 ล้าน เราอยู่765คือถือว่าเราค่อนข้าง conservative กว่าโบรกอื่นๆอยู่ประมาณเกือบๆ 20-30% เลยทีเดียวนะ ถูกไหมอันนี้คือ
ครับ
เพราะอะไรนะเพราะว่าเรากังวลเรื่องนี้ใช่ไหมเราเลยกดไว้ก่อนถูกไหมแล้วเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆดูว่ามันเป็นมี improvement อะไรที่ได้ถูกไหม
ใช่ครับพี่บอมก็อย่างที่พี่บอมบอกเลยว่าเรา forecast ค่อนข้าง conserve ไว้ก่อนคือณปัจจุบันที่ผมอัปเดตกับทาง CFO มาเมื่อต้นสัปดาห์เนี่ยเขาบอกว่า impact ของ tariff มันยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยบริษัทไม่ใช่ต้องทำหน้าที่เสียภาษีให้กับทาง US นะครับเป็นหน้าที่ของทาง distributor ซึ่งเท่ากับว่าจริงๆแล้วอะมันก็มีโอกาสที่บริษัทอาจจะผลักภาระไปที่ distributor แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยก็อาจจะไปอยู่ที่ third party ก็คือตัว consumer เองเนี่ยที่ต้องจ่ายราคาเพิ่มขึ้นนะพี่บอมแต่ถ้า let's say ว่า impact เนี่ยมันน้อยกว่าที่เราคาดเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมี upside ต่อประมาณการปัจจุบันของเราครับ
เป็น upside เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมเราประเมินtarget price แบบพอแบบไม่ดู upside ไม่ได้เยอะ ส่วนหนึ่งก็เพราะกำไรเนี่ยเรากดจากคนอื่นลงมา 20-30% เจ้าอื่นเขาทำไว้ประมาณ
ครับ
900 ถึง 1,000 ล้าน ของเราอยู่ประมาณ 700 กว่าล้านนะ แต่ดีผมว่าค่อยๆขึ้น แต่ขนาด 700 กว่าล้านเนี่ยมันก็ earning growth มันก็โตแรงนะ เพราะว่าปีนี้มัน 421 ปีหน้า 765 ถูกไหมจำ
ครับใช่ครับพี่บอม
โอเคนะครับนี่ขนาดแบบโตแล้วนะแต่ว่าเรายังกดอยู่ต่ำกว่าคนอื่น 200-300 ล้านนะครับอ่ะไปต่อเลยครับ
ครับแล้วก็มาที่ investment highlight สุดท้ายนะครับก็จริงๆสิ่งที่ทุกคนทราบกันดีเนี่ยว่าตัวน้ำมะพร้าว IF ที่เพิ่ง IPO ไปในตลาดฮ่องกงเนี่ย Ticker 6603 นะครับก็จริงแล้วถามว่า implication ต่อ COCOCO เป็นยังไงนะครับก็จากที่ผมไปอ่าน filing มาเนี่ยถ้าสรุปเร็วๆก็คือปัจจุบันเนี่ย IF สั่งน้ำมะพร้าวจาก COCOCO อยู่ 22% นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าไปดูในตารางด้านซ้ายเนี่ยสังเกตได้เลยว่า IF รายได้ 2324 เนี่ยโตสูงมากอยู่ที่ 80% year on year ส่วนกำไรเนี่ยโตได้สูงถึง 99% year on year นะครับจริงๆแล้วถึงแม้ IF เนี่ยเขาไม่ได้บอกใน filing นะครับว่าเขาตั้งรายได้ target เท่าไหร่หรือว่าตั้งกำไรโตเท่าไหร่เองเนี่ย แต่จริงๆถ้าสมมุติคิดแบบ eyeball ง่ายๆเลยเนี่ยถ้า let's say IF ยัง maintain pace การโตของรายได้ก็กำไรได้ดีเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะ benefit ต่อ COCOCO โดยตรงนะครับแล้วก็ถามว่าเงินสุทธิของ IF เนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับก็จาก filing เนี่ยก็คือบริษัทต้องการที่จะ strengthen position นะครับในหลากหลายตลาดก็คือปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นผู้นำในตลาดมะพร้าวในตลาดจีนนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับในตลาดฮ่องกงซึ่งจริงๆแล้วถ้าบริษัทยังขยายได้ดีต่อเนื่อง boost demand ได้ต่อเนื่องเองเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็น direct benefit ต่อ COCOCO นะครับส่วนในแง่ของความถูกแพงเองเนี่ยปัจจุบัน IF เนี่ยเทรดบน forward PE ที่ค่อนข้างสูงกว่า COCOCO พอสมควรนะอยู่ที่ 30.2 เท่านะครับซึ่งถามว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเท่าไหร่นะขออีกทีนึงนะ
ทำไม ครับพี่บอมคือ if PE forward 2 24เนี่ยอยู่ที่ 30.2 เท่าครับพี่บอม คือตลาดกำลังให้ premium valuation พอสมควรกับหุ้นตัวนี้ครับ
มันเทรดที่ไหนนะฮ่องกงใช่ไหม HS อ๋อ
ใช่ครับพี่บอม
ไอ้6603ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
เดี๋ยวขอดูนึง กูจะบอกว่า valuation ของหุ้นฮ่องกง HSI PE เทรดแพงกว่าบ้านเรามันก็อาจจะไม่ได้แบบพูดได้เต็มปากนะ เพราะว่าจริงๆหันเสงก็ไม่ได้แบบ เทรดทิ้งกับเซ็ตมาอันนี้อาจจะแต่ก็มันก็มีพรีเมียมของมันนะอ่ะไม่เป็นไร ทำไมมันเทรดแพงขนาดนี้นะจำเอาก่อนที่จะมาถึง
ครับ
COCO อ่ะทำไมมันเทรดแพงขนาดนี้
อ่าได้ ได้ครับพี่คือจริงๆอะ if รายได้เขาโตค่อนข้างเยอะครับก็จากที่ผมบอกไปโต 80% กำไรโต 99% แต่ที่สำคัญที่เป็นจุดสังเกตเลยเนี่ย if เขามี own brand เป็นของตัวเอง ด้วยความที่เขามี own brand เนี่ยโอกาสในการขยายตัว earning
พรีเมียม อันนี้มัน OEM เนาะ
มันมีมากกว่า ใช่ครับของ
อืม
OEM เองเนี่ยมันสมควรที่จะ deserve ที่จะเทรดต่ำกว่าเพราะด้วยการขยาย Net Margin เนี่ยมันควรที่จะต่ำกว่าใน Own Brand ครับประกอบกับ ROE ของ EVE เองเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ROE EVE เนี่ย <chuckles> ถ้าดูในสิ้นปี24อยู่ที่100กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของ COCOCO สิ้นปี24อยู่ที่20%นะครับ
อืมโอเคครับอ่ะ อ๋อประกอบประเด็นเมื่อกี้ผมดูระหว่าง Set Index กับฮั่นเส็งของ PE อยู่นะ 12 เท่า 14 เท่าบวกลบนะครับ แต่ต้องยอมรับอ่ะมันมีแบรนด์แล้วดู Margin มันก็เยอะกว่าเยอะอ่ะ 10%นะครับ ROE ก็แต่ ROE อาจจะมองช่วงนี้ไม่ได้นะ ต้องดูสักเทรนด์ 2-3 ปีข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
อืม ครับ
โอเคอ่ะจำแล้ว อย่างที่บอกนะครับ โดยสรุปนะครับในฝั่งของตัว หุ้นใหม่นะครับที่เรามาแนะนำในวันนี้เนี่ยคือจริงๆก็ต้องบอกก่อนว่า timing ที่เราดูเนี่ยคือผมเป็นกลยุทธ์ก่อนนะคือในช่วงที่ผ่านมาคือเราก็เห็นราคาน้ำมะพร้าวเนี่ยมันขึ้นแรงจริง อย่างที่จำบอกเลยคือการเปลี่ยนถ่ายปรากฏการณ์จากฤดูร้อนมาเป็นฤดูฝนในตอนช่วงฤดูร้อนเนี่ยโอ้โหมันก็ส่งผลให้ราคา supply ออกมาน้อยนะน้ำมะพร้าวมันขึ้นแล้วนี่มันเป็นมะพร้าวมันเป็น core หลักเลยนะครับมันก็ส่งผลให้มัน hurt ลงมาแต่จากสถิติย้อนหลังไป10กว่าปีเนี่ยพอเวลามันจบ cycle แล้วมันเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลเนี่ยฤดูกาลมันอยู่ประมาณสัก 1-2 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเห็นจริงๆในช่วงครึ่งปีหลังจนถึงปลายปี26นะเราก็เลยดู timing ทั้ง SET Index ที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้อง 1,300 ปุ๊บเนี่ยมันต้องหาหุ้นกลาง 1,250 1,300 เนี่ยอาจจะมีหุ้นกลางหุ้นเล็กบ้างละ ที่มันเคยเล่นกันเยอะแล้วมันกองอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ดูในฝั่งตัว conservative ที่เราดูจากบรรดานักวิเคราะห์เจ้าอื่นๆนะครับที่วิเคราะห์ไว้อยู่ประมาณสัก900ถึง1,000 ล้านของเราให้สักประมาณสัก70เนี่ยเอ้ย700เนี่ยเราก็คิดว่าอาจจะแบบดูไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นจำถามนิดนึงตอน COCO ที่เข้ามาใหม่ๆแล้วตอนปี23 24ที่มันเล่นกันขึ้นไป14บาทอะตอนนั้นกำไรมันอยู่เท่าไหร่แล้วตอนนั้นน้ำมะพร้าวมันราคาเท่าไหร่ถึงมันเล่นกันขึ้นไปแรงขนาดนั้นนะครับ
ครับได้เลยครับพี่บอมคือช่วงนั้นเองเนี่ยกำไรปกติของเขาอยู่ที่227ล้านอันนี้ก็คือ maximum 233ล้านนะพี่บอมในช่วงไตรมาส2ปี24แล้วถ้าถามว่าราคามะพร้าวช่วงนั้นอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก10ถึง15บาทครับ
แสดงว่า200กว่าสมมุติ240คูณไป4ก็ปีนึงก็เกือบเกือบพันล้านเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อผมพี่เข้าใจแล้วก็แสดงว่าที่เจ้าอื่นๆโบรกเกอร์อื่นเขาประมาณการกันว่าปีหน้าน่าจะอยู่ประมาณพันล้านก็คือขึ้นไปใกล้เคียงกับระดับ record high ถูกไหม
ใช่ครับพี่บอมแล้วก็ price in ไปเลยว่าเอ้ยจริงๆแล้วราคามะพร้าวเนี่ยมันควรจะลงไปกลับไปในจุด sweet spot ของบริษัทก็คือที่ประมาณสัก10บาทครับพี่
อืมโอเคแล้วในเชิงของ capacity expansion เนี่ยเราไม่ได้แตะเรื่องนี้นิดนึงแตะนิดนึงว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างมันเต็มหรือยังมันดีไหมแล้ว margin improvement เป็นยังไงบ้าง
ครับได้ครับพี่บอมคือจริงๆแล้ว Capacity Expansion เนี่ยบริษัทต้องการที่จะขยายตัว BU น้ำมะพร้าว 24% ใน 25 แล้วก็ 26 เนี่ยขยายเพิ่มอีก 7% นะครับซึ่งถ้าถามว่า U rate cap มันเต็มหรือยังเนี่ยคือจริงๆต้องเรียกก่อนต้องเรียนอย่างนี้ว่าในปี 24 เนี่ย U rate มันอยู่แค่ประมาณสัก 42% นะครับจริงๆแล้วมันก็ยังมี room สำหรับตัว expand capacity ส่วนในส่วนของกะทิเช่นเดียวกันนะครับก็คือบริษัท จะขยาย capacity 56% ในปี 26 นะครับแต่ถ้าเทียบ U rate ณสิ้นปี 24 เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 54% นะครับก็จริงๆแล้วมันก็คงมี room for improvement พอสมควรนะพี่บอม แต่จริงๆแล้วสิ่งที่
โอเค
บริษัทพยายามจะทำก็คือถ้าเราดูยอด Export ควบคู่กันไปด้วยเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ายอด Export เนี่ยโตได้ดีมากคือ Industry ของทั้ง2 BU เนี่ยทั้งน้ำมะพร้าวและน้ำกะทิเนี่ยมันยังคงเป็น Up Trend ซึ่งก็สอดรับกับการที่บริษัทเนี่ยต้องการจะ boost capacity เพื่อมา serve ตัว demand ตรงนั้นครับ
ได้ครับจำครับงบไตรมาส2จะออกช่วงไหนนะครับ
ได้ครับพี่บอมคืองบไตรมาส2เนี่ยออกวันที่13เช้านะครับคือถ้าผมแตะสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับก็จริงๆแล้วเราประเมินกำไรไว้ที่96ล้านนะครับตรงนี้นี่เองเนี่ยมันก็ยังลบ year on year อยู่ 56% นะครับแต่มันจะฟื้นขึ้น Q on Q เนี่ยอยู่ที่ 83% Q on Q นะครับที่ฟื้นตัวมาเนี่ยจะมาจาก Gross Profit Margin ของ BU ตัวน้ำกะทิแล้วก็ตัวน้ำมะพร้าวที่มันโตที่มันกลับมานะครับในส่วนของรายได้เองก็อย่างที่ผมเรียนไปยอด Export คือยังดีทุกอย่างครับรายได้เราก็คาดหวังว่ามันจะโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ครับพี่
โอเคได้เลยครับจำวันนี้ขอบคุณน้องจำมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ